นะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยคุณทับทิมอัญรินทร์และบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย2เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
หนึ่งสอง
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ 5 บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยคุณไทย
บริจาคนะครับ บริจาคใส่ บริจาคนะครับ มีน้ำใจนะครับบริจาคนะครับ
ตอนนี้นะครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรามาแจกบุญกันนะครับ ที่ ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ รางวัลทุกรางวัลวิ่งเข้าบ้านสู่สุดท้ายหมดนะครับ
ทดสอบ
รางวัลทุกรางวัลครับวิ่งเข้าบ้านสู่สุดท้ายหมดนะครับ
เท ครับ บริจาคครับเชิญรับบริจาคนะครับนะถ่ายรูปจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะครับเชิญบริจาคด้วยนะครับถ่ายรูป
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เอาอยากได้เงิน
ท่าน
<laughs> ลูกไม่อยากได้อยากได้เงินรับบริจาคนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็บริจาคด้วยนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ต้องบริจาคนะครับเพราะเป็นการกุศลนะครับในบุญเยอะนะครับมารับบริจาคนะครับครับ สนับสนุนนะครับเพื่อสร้างบ้านครับ
เหมือนเช่นเคยครับนี่ครับตามนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะลูกค้านะครับ นะครับ ที่การกุศลนะครับ ครับ
และเราก็มีเสื้อจำหน่ายนะครับ
ที่พักพิงนะครับ
เราก็มีเสื้อจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ
ถ่ายรูปนะครับรับบริจาคนะครับ
สี่ใบแดงสี่ใบแดง ใบแดงเดียวก็วิ่งออกจากสนามนะครับ
บ้านสุข
อันนี้พี่เกรดนะครับ
หนึ่งลืมหยิบมา
พี่เกศลา น้องพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ กับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ เป็นผู้จำหน่ายนะครับ จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ใช่ไหม ผู้สูงอายุ
ไป น้อง
บุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
เพียงผู้เดียวนะครับ ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เดี๋ยวก็จะไปตามเส้นทางนี้นะไปจนถึง ประตู 5นะครับ
คนดูแล ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย2เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย2เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายต่อเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ ใจครับช่วยเปิดภาพการมองเห็นให้ผมด้วยนะพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท
จะได้ บุญร่วมกันนะครับ
10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ชำเลืองมอง
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
เลื่อนผ่านหรือยังไงเห็นแล้วเลื่อนผ่านก็ได้บุญนะครับ ได้บุญกันเหมือนกันนะครับ โครงการนี้เรา มากันเต็มๆนะครับ
นำโดยพี่ไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5
โครงการนี้เรามาเต็มๆนะครับ
บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับโครงการนี้เรามากันเต็มๆ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุ ท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่ปิ๊กบรรลือฤทธิ์ค่ะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับขอเก็บมือถือ
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนี้
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ 5บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
รางวัลทุกรางวัลนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ผิดหวังครับวิ่งเข้าบ้านสุดสุดท้ายหมดทุกรางวัลนะครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ครับ รางวัลจะเข้าร่วมบุญนะครับเข้าร่วมบุญกันเป็นบ้านสุขสุดท้ายอุ๊ย
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
เข้า รางวัลทุกรางวัลไม่ต้องกลัวเลยครับ
นำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่ปิงบรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่ปิ๊กบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ครับ
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
ไม่มีคำว่าเห น็ดเหนื่อยนะครับไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
บุญในครั้งนี้
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5
น้องสู้ไม่ถอยนะครับ
บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่ปิ๊กบรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจาก
โดนโลโก้อะไร
ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ผมไปโดนโลโก้อะไรตะกี้นี้
นำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย2เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่
อุ้ย ลำโพงไปข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ
มีคุณลูกค้าท่านใดจะร่วมบริจาคนะครับ
ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
บริจาค
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย2เพื่อเป็นที่
บ้าน สุขสุดท้ายนะครับนะของ บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ คุณไทยบรรลือ
เดี๋ยวผม
พักพิง
ฤทธิ์
ขอ
ให้กับ
นะครับนะ
ลงแล้วขึ้นใหม่นะ
ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
ท่านใดจะร่วมบริจาคเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ 5 บาท
ไร้คนดูแล
10 บาท
ไม่ต้องละ
มีความ
นะครับ
ไม่เป็นไร
เป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
นะ เชิญเลยนะครับร่วมบริจาค
สามารถร่วม ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ 5 บาท
ร่วมกันนะครับนะ 5บาท 10 บาทที่จุดนี้บริเวณนี้นะครับ
10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นะ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาท่านนะครับท่านใดจะร่วมบริจาคนะครับ บ้านสุขสุดท้ายนะครับช่วงนี้ก็วิ่งมาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วร่วมบริจาคถ่ายรูปกันได้นะครับนะถ่ายรูป
นำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นี่เดี๋ยวเอาลำโพง
กันได้
ตอนนี้มา
นำหน้า
บริจาค 5 บาท
ถึงที่นี่แล้ว
ไปไกลๆหน่อยได้ไหม
10 บาทถ่ายรูปกันได้นะครับ
อยากจะขอกำลังใจ
เอาลำโพงนำ
นะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วม
หน้าไปไกลๆหน่อยได้ไหม
ถ่ายรูป เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปกันได้เนาะ5 บาท 10 บาทนะครับ เอาเรียนเชิญนะครับ5 บาท 10 บาทนะฮะก็มากันได้เลยนะครับนะที่จุดนี้บริเวณนี้จะให้มากกว่า5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับนะเรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะร่วมบริจาคกันเลยนะครับกับจุดนี้บริเวณนี้นะครับ5 บาท 10 บาทยื่นมาได้เลยนะครับอันนี้ถุงให้นะครับอยู่กับมาเลยจ้ามาเลยมา นะฮะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับนี่
นะคะตอนนี้
จะถ่ายรูปด้วยกันได้นะครับถ่ายรูปด้วยกันได้นี่ไม่ไปไกลเหลือเกินเนอะ ลำโพงอย่าไปไกลนะ สัญญาณไม่ถึงใจเร็วมากกว่าเราอีกนะ
ยากลำบากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้นะครับนะร่วมบริจาคเสร็จก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับมาพี่อ๋อยตามมาให้เยอะเลยมานี่มานี่นะ
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
พนักงาน PC เราเยอะนะครับนะ
พันธ์บรรลือฤทธิ์และ
ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับนะตอนนี้
จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
พี่ไทยกับพี่บิดก็วิ่งมาถึงบุรีรัมย์กันแล้วนะครับนะโครงการเนาะ
กำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
บ้านสุขสุดท้ายนะครับนะโครงการดีนะ
ให้กับผู้สูงอายุ
16 นาฬิกา
ไร้คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ 5 บาท
ตอน 16 นาฬิกานะครับนะ
10 บาทได้
ทีม
ที่เหมือนโดน
วิ่งนะครับนะ
ปิดกั้นผิดกฎ
คุณบินคุณไทยจะวิ่งผ่านหน้าห้างนะครับนะตอนนี้
โดนอะไรก็ไม่รู้ไปถ่ายโดนโลโก้หรืออะไรก็ไม่รู้
ทีมงานมารอจุดนี้กันก่อนนะครับช่วงนี้
ค่ะ
บ่าย 2 กว่าแล้วนะครับนะบ่าย 2 กว่าแล้วเนาะ ใครจะถ่ายรูปได้นะครับนะบริจาคเสร็จถ่ายรูปได้เลยนะครับ5 บาท 10 บาท ไปนะครับนะโอ้ไม่อยู่ไกลเลยเนี่ย 5 บาท 10 บาทนะครับผมมากันได้เลยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับวันดีจ้าวันดีจ้า วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะพนักงานห้างเนาะ PCPA ทั้งหลายนะครับคุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับนะมาที่ห้างทวีกิจกันได้เลยช่วงนี้นะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ยังทันนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะเดี๋ยวจะแวะไปในซุปเปอร์ออกทางแผนกฮันไลน์ทะลุไปทางอาคารใหม่ผ่านบันไดเลื่อนผ่านโปรโมชั่น1โปรโมชั่น2โปรโมชั่น3และโปรโมชั่น4สุดท้ายนะครับอยู่ที่อีเวนต์ฮอลล์ศูนย์อาหารห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ อ๋อมีเสื้อของโครงการมาจำหน่ายด้วยนะครับตัวละ400กว่าบาทนะ400เท่าไหร่นะ400 บาททุกได้เลยนะครับนะใครอยากได้เสื้อของโครงการเนาะโครงการชื่ออะไรนะ
ครับฝากส่งหัวใจส้มกันด้วยนะครับ
บ้านสุขสุดท้าย2นะโครงการนะครับมากันได้เลยนะครับอ่ะใครจะบริจาคแล้วถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับนะถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะครับมาน้องๆแผนกซูเปอร์นะจ๊ะซูเปอร์ PC นะครับพี่ติ๊กพาอาหารสดมาถ่ายรูปแล้วนะบริจาคคนละ5 บาท 10 บาท 20 บาทมากกว่า 20 บาท 100 1,000 ก็บริจาคกันได้นะครับนะ
ขอบคุณนะครับสำหรับใจส้มขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มากันได้เลยนะครับมากันได้เลยอ้าวยิ้ม
รางวัลทุกรางวัลเข้าบ้านสุดท้ายหมดนะครับ
โอ้ วันนี้ <laughs> เอามาสู่สุดท้าย2นะครับร่วมบริจาคกันได้นะครับ5 บาท 10 บาทร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับ เอาไม่ถ่ายรูปด้วยโอเคจ้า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 มี ร่วมบริจาคนะครับบ้านสุขสุดท้ายนะครับสาขา2เนาะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ผู้สูงอายุที่ไร้ที่พึ่งนะครับตัวนี้มาร่วมรับบริจาคกันแล้วนะครับเดี๋ยว4 โมงเย็นวันนี้นะ 16.00 น.นะครับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณไทยนะครับก็จะวิ่งผ่านด้านหน้าห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับช่วงนี้ทีมงานก็มาร่วม
ถามคือว่าเสียง
อนุโมทนาบุญร่วมรับบริจาคกันก่อนนะ
ลำโพงฮะก็ให้มันเดินออกไปไกลๆหน่อย
ที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับมีน้อยบริจาคน้อยมีเยอะบริจาคเยอะนะครับมีน้อยบริจาคเยอะก็แล้วแต่นะ
เพราะเดินถอยหลังแล้วมันชนกันนะเพราะผมเป็นคนเดินถอยหลังไม่เดิน นำหน้านะฮะ
แต่มีเยอะต้องบริจาคเยอะนะโอ้ <laughs> มาอาหารมาเรียกอาหารสดอยู่ไหนจ๊ะ ได้จ้าได้จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยพนักงาน PCPA ทุกท่านขอบคุณมากๆเลยนะคุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้างทวีกิจแล้วก็อะไรจ๊ะ อ๋อ เหรอ
ค่ะร่วมบุญได้ค่ะร่วมบุญได้ร่วมบุญได้ค่ะ
เอาวันนี้คุณทัพทิมเป็นตัวแทนมา
ฝากกดติดตาม
ครับ คุณลูกค้าท่าน
กดแชร์กดใจ
ถ่ายรูปคู่กับคุณทัพทิมได้เลยนะครับตรงนี้นะมา
นะครับ
อันนี้แบงค์หมื่นนะนี่แบงค์หมื่น
ยังงงอยู่
<laughs> อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูป นะฮะ นานทีปีหนจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้สักทีหนึ่งนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยบาท10 บาทเนาะ5 บาท 10 บาทร่วมด้วยช่วยกันนะครับมากันได้เลยนะร่วมบุญด้วยกันนะครับร่วมบุญด้วยกันบ้านสุดท้ายนะครับใครท่านใดที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ